พ่อเธอหนีหนี้
นี่จะหนีแบบพ่อเธอหรือเปล่านะ
จน
หรือถ้าจะมีราคา ก็คงไม่เกิน2ใบเทาละมั้ง
อายุปูนนี้หัดซื้อหนังสือธรรมะมาอ่านบ้างนะครับ
เซอร์ไพรส์ หยก หนูกลับมาแล้วค่ะ คิดถึงคุณแม่จังเลยค่ะ
แหม ตอนคุณน้าประธานคนเก่าเสีย หนูบอกติดธุระมาไม่ได้ แต่พอหนูรู้ว่าแม่จะได้รับมรดกจากคุณน้า ก็รีบบินลัดฟ้ากลับมาแบบด่วนๆเลยนะจ๊ะ
ไม่ได้หรอกค่ะคุณแม่ ของสำคัญแบบนี้ หยกก็ต้องรีบมายินดีกับคุณแม่แบบด่วนๆสิคะ
เบาๆสิลูก ตอนนี้ยังเร็วไปที่จะยินดีกับแม่
ทำไมล่ะคะคุณแม่
ก็ต้องรอให้ครบ100 วันก่อนสิลูก ทางทนายความถึงจะมาทำเอกสารโอนมรดกให้แม่
โอ๊ย ไม่เร็วไปหรอกค่ะคุณแม่ เพราะคุณน้าเขาไม่มีทายาทคนอื่น คุณน้าเขามีคุณแม่เป็นพี่สาวแค่คนเดียว ยังไงคนที่ได้รับมรดกก็ต้องเป็นคุณแม่อยู่แล้วค่ะ
จ้า แม่มีน้องชายดีก็แบบนี้เลยจ้า <laughs> ไป งั้นเราไปคุยที่ห้องกันต่อเถอะลูก
ค่ะ
ฉันไม่ได้มาก่อกวนนะคะ
รปภลากตัวออกไปสินายจะยืนบื้ออยู่ทำไม ยังจะเฉยอีก ลากตัวออกไปสิ
อย่าเอาฉันออกไปเลยนะคะ ฉันไม่ได้มาก่อกวนจริงๆค่ะ
เข้ามากับหนูหรือเปล่าลูก
เปล่าค่ะ ใครก็ไม่รู้
เอะอะเสียงดังขึ้นมาถึงข้างบน มีอะไรกันหรือเปล่า เรียนท่านประเสริฐ หากได้อ่านจดหมายฉบับนี้ เป็นไปได้ว่าพี่ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว พี่อยากจะขอร้องให้น้องช่วยเหลือออมลูกสาวของพี่หน่อย หวังว่าน้องเสิร์ชจะเห็นแก่คำขอร้องสุดท้ายของพี่นะ จากพี่เปียกบ้านหนองชะอม น้องเสิร์ชเขาเสียไปแล้ว ตอนนี้ฉันรักษาการเป็นประธานบริษัทนี้อยู่ ฉันคงทำตามจดหมายนี้ไม่ได้หรอกนะ
แต่ตอนนี้หนูตกงานอยู่นะคะ ไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท
อะไรกัน อย่าบอกนะว่าจะมายืมเงินฉัน ฉันไม่ให้หรอกนะ เพราะเมื่อ10 ปีก่อน ตาเปียกพ่อของเธอ ก็มายืมเงินท่านประธานเสิร์ชน้องชายของฉัน แล้วก็หายหัวไป รุ่นเธอคงไม่มีเงินใช้หนี้อยู่แล้ว ฉันไม่ให้ยืมหรอก
เปล่านะคะ หนูไม่ได้มาขอยืมเงินค่ะ หนูแค่มาของานทำ
คุณแม่ดูสร้อยเพชรคอลเลกชันนี้สิคะ ไม่แพงเลยนะคะ
โอ้โห จริงลูกสวยมากเลย
ไม่กี่ล้านเองค่ะ สวยมากเลยค่ะ
เพชรเม็ดงามมากเลย เข้ามา มีอะไร
คือว่า หนูอยากจะขอเบิกเงินล่วงหน้าได้ไหมคะ
ไม่ได้
แหม ทำงานได้ยังไม่ทันไร ก็มาขอเบิกเงิน นี่จะหนีแบบพ่อเธอหรือเปล่านะ
เปล่านะคะ
ฉันไม่ให้ แล้วฉัน ก็ไม่ได้ให้ค่า คนบ้านนอกอย่างตะเปียกนั่นด้วย <laughs> หรือถ้าจะมีราคาก็คงไม่เกิน2 ใบเทาละมั้ง
เธอรีบไปทำงานเถอะ อย่ามัวแต่ขอเบิกเงินอยู่เลย
ค่ะ
จ้า ได้จ้า เดี๋ยวพี่จัดการให้นะ เย็นนี้เจอกัน ได้อยู่แล้ว
คุณวอคะ
แค่นี้ก่อนนะ
เออ คือฉันมีเรื่องอยากจะขอรบกวนหน่อยนะคะ
เรื่องอะไร
ฉันอยากจะขอยืมเงินหน่อยได้ไหมคะ
อะไรกัน สนิทกันแล้วเหรอ ถึงกล้ามายืมเงินฉัน ฉันไม่ให้ยืมหรอกนะ พ่อเธอหนีหนี้ ฉันกลัวว่าลูกอย่างเธอจะหนีหนี้เหมือนพ่อ <laughs> จน
หิวเหรอ อ่ะ กินด้วยกันสิ
ขอบคุณนะ
อ่ะ เอาไปใช้ก่อนนะออม
ขอบคุณนะมิ้ว เดี๋ยวออมจะรีบหามาคืนให้นะ
เธอเป็นลูกของลุงเปียกเหรอ
ใช่ค่ะ
เชิญทางนี้เลยครับ
เลือกแฟนได้เหมาะสมกันจริงๆ มีลูก อย่าลืมสอนลูกให้ใช้หนี้คนอื่นเขาด้วยนะ <laughs>
ออม เดี๋ยวเอาน้ำไปเสิร์ฟที่ห้องประชุมด้วยนะ
ได้ค่ะ
ทำไมฉันถึงไม่ได้เป็นเจ้าของมรดก ทั้งๆที่ฉันเป็นญาติคนเดียวของน้องเสิร์ช
นั่นน่ะสิคะ
ขออนุญาตค่ะ
ถ้าแม่ของฉันไม่ได้รับมรดก แล้วใครเป็นผู้รับมรดกคะ
คนที่ได้รับมรดก ของท่านประธานเสิร์ชก็คือ ลุงเปียกครับ
ไม่จริง ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ
ออม เมื่อ10 ปีที่แล้ว ลุงเปียกเอาเงินมาให้ลุงเสิร์ชเพื่อประคองบริษัท
นี่ตะเปียกไม่ได้มายืมเงินเหรอเนี่ย
ลุงเสิร์ชเลยทำเอกสารจำนองมรดกทั้งหมดให้ลุงเปียกเป็นเจ้าของครับ
แต่ตอนนี้พ่อเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
งั้นเอกสารนี้ก็ถือว่าโมฆะสิ ฉันจะต้องได้รับมรดกของน้องชายฉัน
ใช่ค่ะ คุณแม่พูดถูก
อย่าโลภสิครับ อายุปูนนี้หัดซื้อหนังสือธรรมะมาอ่านบ้างนะครับ หากลุงเปียกเสียชีวิต ทายาทจะได้สิทธิ์รับมรดกนี้แทน นั่นก็คือ คุณออมครับ
ดีใจด้วยนะออม
ขอบคุณนะมิ้ว
ไม่จริง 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 ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อ
คุณแม่ คุณแม่อย่าเป็นอะไรนะคะ คุณแม่
ผมฝากเนื้อฝากตัวนะครับคุณออม
ยินดีด้วยนะครับคุณออม
ขอบคุณค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน